สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงเช่นเดิมกับ Online Station Review ครับสำหรับเกมของเราในวันนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งเกม shooting ฟอร์มยักษ์ประจำปี และมียอดขายถล่มทลายแทบทุกภาคที่วางจำหน่าย แต่ภาคนี้ครับ พี่แกเล่นนะฮะย้อนกลับไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ขอเชิญพบกับคลิปรีวิว Call of Duty Vanguard ครับผม ก็ออกมาให้เล่นกันสักพักแล้วนะครับสำหรับภาคล่าสุดของเกม FPS ชื่อก้องโลกอย่าง Call of Duty Vanguard กับการกลับไปสู่ยุคของสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกครั้งในภาคนี้ แม้ผู้เล่นหลายคนนะครับอาจจะไม่ถูกใจธีมใหม่ของภาคนี้ แต่ตัวเกมฮะก็นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจในอีกมุมหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ดี และดูมีอะไรเช่นเดียวกัน ด้วยการเล่าเนื้อเรื่อง Campaign ผ่านตัวละครทั้ง 4 คนนั่นเองสำหรับโหมด Campaign ในภาคนี้นะครับถึงแม้จะเป็นเรื่องราวในสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่เราเจอกันจนเกลื่อน ไม่ใช่แค่ในเกมนะครับภาพยนตร์เองก็ด้วย แต่ตัวเกม Vanguard นี้นะครับจะมีการเล่าเรื่องราวนะครับผ่าน 4 ตัวละครจากคนละพื้นที่ และจะเป็นการเล่าศึกสงครามที่เกี่ยวข้องกับทหารประเทศนั้นๆ ได้แก่อังกฤษ สหรัฐอเมริกา รัสเซีย และออสเตรเลียครับซึ่งตัวละครแต่ละคนครับก็จะมีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันออกไปด้วยตัวละครหลักนะครับที่เราจะได้เล่นทั้ง 4 คนเนี่ยได้แก่อาร์เธอร์ คิงส์ลีย์ เวด แจ็กสัน โปลิน่า เพโตรวา และลูคัส ลิกมาเริ่มกันที่อาร์เธอร์ คิงส์ลีย์นะครับผมเพราะว่าภาพลักษณ์ของหัวหน้าหน่วยของพี่แกนั้นเนี่ยชัดมาก เขานั้นนะครับเป็นทหารอังกฤษฮะที่ได้ลงไปร่วมรบที่ฝรั่งเศสในศึกนอร์มังดี มีความสามารถในการเป็นผู้นำและสามารถใช้ skill ในการสั่งเพื่อนร่วมทีม ยิงไปในทิศทางเดียวกันได้ตามมาด้วยเวด แจ็กสัน เป็นนักบินมาดกวนฝีมือดี แต่ภาคพื้นดินเขาก็มีความสามารถสุดโกงครับที่สามารถรับรู้ตำแหน่งของศัตรูใกล้ๆได้ และยังมีความสามารถในการตอบสนองอย่างรวดเร็วอีกด้วย ประหนึ่งกับมี aimbot ในตัวเลยก็ว่าได้ครับ โดยผู้เล่นนะครับจะได้เล่นเขาเนี่ยสู้กับเหล่าทหารจากประเทศญี่ปุ่น มาถึงสาวดุหนึ่งเดียวนะครับอย่างโปลิน่า เพโตรวาตัวละครหญิงจากประเทศรัสเซีย เธอเป็น sniper มือฉมังแห่งกองทัพ Red Army พร้อมกับฉายา Lady Nightingale ที่พร้อมจะล่าศัตรูทุกคนที่มาขวางทาง โดยเธอนะครับมีความคล่องตัวสูง มีความสามารถในการปีนป่าย และก็เคลื่อนที่มุดไปมาได้อย่างรวดเร็วครับสุดท้ายครับกับลูคัส วิกทหารจากออสเตรเลียที่เข้าไปร่วมศึกลอบโจมตีนาซีที่ลิเบีย โดยเขานั้นนะครับมีความสามารถด้านระเบิด สามารถพกระเบิดได้หลายชนิดพร้อมกัน และยังมีความสามารถในการปาระเบิดอย่างแม่นยำอีกด้วย ก็คือเวลาปานะครับมันจะมีเส้นขึ้นมาว่าระเบิดจะไปตกอยู่จุดไหนนั่นเองครับ หากพูดถึงเกมแนวสงครามนะครับหรือว่า shooting นะฮะที่ทำเนื้อเรื่องออกมาได้สนุกตลอดมายังไงยังไงครับซีรีส์ Call of Duty เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น และภาค Vanguard นี้นะครับก็ยังทำออกมาได้ไม่น้อยหน้าภาคก่อนๆเท่าไหร่ ถึงแม้นะครับว่าจะไม่ได้มีลูกเล่นในการเข้าหาด่านพิเศษอย่างภาค Cold War ที่ผ่านมา แต่ตัวเกมครับก็นำเสนอเนื้อเรื่องที่หลากหลาย และเสนอแง่มุมของตัวละครทั้ง 4 ให้เราเนี่ยได้เล่นกันอย่างค่อนข้างลงตัวเหมือนภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลย ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องครับอาจจะไม่ได้มีจุดพีคเจ๋งๆ มากเท่าไหร่นักนะครับเมื่อเทียบกับภาคก่อนๆ แต่ในฉากแอคชั่นต่างๆเนี่ยก็ยังทำออกมาได้สนุกอยู่เช่นเคยครับรวมไปถึงฉากที่มีความสวยงามเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ผู้เล่นนะครับอินกับสถานการณ์ในช่วงนั้นๆเนี่ยได้ไม่ยาก โดยเนื้อหาในส่วนของ Campaign นี้นะครับก็จะใช้เวลาเล่นอยู่ที่ประมาณ 6-7 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นนั้นเล่นเร็วขนาดไหนครับ
Thunder! Thunder! Don't shoot!
Damn you, Kingsley. We pegged you as a kraut. Lucky we didn't fill you full of lead.
อีกหนึ่งโหมดการเล่นสุดมันนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบอย่าง Zombies นะครับสำหรับใครที่อยากยิงคลายเครียด ตัวเกมนะครับก็ไม่ได้ท้าทายเท่าไหร่นะฮะในภาคนี้สำหรับคนที่เล่น FPS มาอย่างช่ำชอง แต่มันก็ตอบโจทย์ความมันในการบู๊กับเหล่า Zombies นาซีได้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะนะครับใครที่เล่นยาวไปจนถึง wave หลังๆเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่า Zombies ภาคนี้เกิดกันมาแทบไม่หยุดจริงๆโดยในภาคนี้นะครับจะแบ่งชัดฮะในเรื่องของโซนป้องกันรวมไปถึงโซนที่เราจะถูกวาร์ปเข้าไปทำภารกิจอย่างชัดเจนครับทำให้มือใหม่นะครับที่ไม่เคยเล่นโหมดนี้มาก่อนเนี่ยเข้าใจได้ง่าย การอัปเกรดปืนนะครับก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ แถมผู้เล่นเนี่ยยังสามารถเก็บเลเวลปืนภายในโหมดนี้ได้อีกด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดสำหรับใครนะครับที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นปกติ แต่ในแง่ความหลากหลายของศัตรูครับอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับเล่นไปสักพักอาจจะเบื่อได้ง่ายๆ เช่นเดียวกัน สุดท้ายครับ ถ้าหากใครที่ชื่นชอบ gameplay ของภาค Modern Warfare คุณก็จะสนุกกับ gameplay ของภาคนี้ได้ไม่ยากครับ เพราะรูปแบบการเล่นนะครับในโหมด Multiplayer เนี่ยก็แทบจะถอดแบบมาเหมือนกัน แค่อยู่ในรูปแบบคนละธีมเท่านั้นนะครับ แม้ตัวเกมเนี่ยจะไม่ได้มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดด เหมือนช่วงยุคเปลี่ยน gen แต่มันก็ยังคงรักษามาตรฐานความสนุกของเกมซีรีส์นี้ได้เป็นอย่างดี แถมตัวเกมนะครับยังมีแผนที่ให้เลือกเล่นมากกว่า 20 แผนที่เลยทีเดียว ก็ถือได้ว่าเป็นภาคต่อของ Call of Duty ครับที่ทำออกมาได้อย่างลงตัวเช่นเคย แต่พูดตรงๆครับ ถ้าหากเทียบกับภาคที่ผ่านมา ผมจะไม่แปลกใจเท่าไหร่เลยนะครับ ที่ภาคนี้จะได้รับการตอบรับที่ไม่ดีเท่า โดยเฉพาะนะครับใครที่ชื่นชอบภาค Modern Warfare มาก่อน ภาคนี้มันก็ไม่ได้ฉีกกันมากครับ แถมหลายๆอย่างก็เหมือนกัน มันไม่ได้มีอะไรใหม่ครับ นอกเสียจากโหมด Patrol ใน Multiplayer แล้วก็เนื้อหาอัปเดตใน Warzone ที่เอามานับด้วยก็คงไม่ได้ถูกไหมครับ ถ้าหากคุณเป็นแฟนซีรีส์นี้อยู่แล้ว ภาคนี้ก็น่าจะเป็นภาคที่ไม่ทำให้คุณผิดหวัง แต่มันยังคงห่างไกลครับกับคำว่าประทับใจ ดังนั้นฮะผมจึงขอให้คะแนนเกมนี้ไปที่ 6.5 คะแนนครับ ด้วยความที่มาตรฐานของตัวเกมนั้นนะยังทำออกมาได้ดี แต่เนื้อเรื่องมันไม่ได้พีคขนาดนั้น และภาคนี้ถึงทุกอย่างมันจะมีครบครับ แต่มันไม่ค่อยสุดเลยสักทางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Online Station Review ฮะกับ Call of Duty Vanguard ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัวเกมภาคนี้เล่นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ